สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวบัตรคนจนกันนะคะ นางสาววิลาวัณย์ พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลาง เปิดเผยว่าตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ ให้เพิ่มเบี้ยความพิการเป็น หนึ่งพัน บาท ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมบัญชีกลางได้โอนเบี้ยความพิการเข้าบัญชี ตามสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ สิบ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับในส่วนของผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะ จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่ม สองร้อย บาท เงินจะเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ทั้งนี้กรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเบี้ยความพิการ เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเดือนต่อๆไปประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือน โดยเริ่มจากเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คอลเซ็นเตอร์ กรมบัญชีกลาง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันเวลาราชการค่ะ ขอบคุณค่ะ